สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง dailyb และตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะครับกำลังจะทำการเตรียมน้ำ <coughs> สำหรับของร้าน KB Coffee นั่นคือการเตรียมน้ำเฮลบูบอยสำหรับแจกนักวิ่งนะครับตอนนี้ก็ขอเตรียมตัวก่อนเพราะว่าอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยครับทุกคน ดูสภาพตอนนี้
น้อยที่ไม่บ้านยาวอ่ะ นั่นน่ะไว้แหละ ที่เดียวกันนะกันนั่นแหละ
ไม่โฟกัสหน้าเลย ดูหมอกยามเช้าใน ที่บ้านทากาศนะครับ <laughs> แต่งตัวเอาเหียบเปิง
นี่มันแต่งตัววิ่งเครื่องเดียวกับเดี๋ยวนี้ เอาไปห่วงก่อนที่ถ่ายรูปไปละนี่ถ่ายรูปทำแม่คนนี้เลย
โอ้โห หัวเปียกเลยฮะ ท่าน ได้รับภารกิจมอบหมายให้ไปถ่ายรูป พอบอกมาถ่ายรูป ถ่ายรูป ฮะ ออกแล้วครับ นักวิ่งคนที่หนึ่งมาแล้วครับ เหนื่อย ดูหมอก ยามเช้า อีกนานแหละก็จะมา เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง ที่นักวิ่งจะวิ่งกลับนะครับ ที่ผมถ่ายลงเป็นประจำ เราจะมาดูกันว่ากลุ่มแรกคือใครนะครับแต่ดูจากเมื่อกี้นี่ขนลุกเลย เป็นชาวต่างชาตินะครับ วิ่งไวมาก เราจะมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะอีกสักแป๊บแหละครับทุกคน ออกตัวมาไวมาก ตอนนี้เป็นเวลา 6:46 ยังไม่มีใครมาเลยนะครับ อันนี้ก็ปล่อยตัวนักวิ่งไปหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีละแล้วก็ รอนักวิ่งกลับมาในเส้นทางนี้ ดูดิธรรมชาติมาก เดี๋ยวเรามาดูนักวิ่งคนแรกกันนะครับเราจะมาเซลฟี่กับเขาเลย กลุ่มแรก วอร์ม คนแรกมาแล้วครับผม
แจ้งไปดูได้
โอ้ย คนแรกมาแล้วครับ ปั๊บ
เว้ยอ่ะดู
ไร้กาดไร้กาด ยอดมากครับ
น้ำก่อนน้ำครับอันนี้สปีด
กี่นาทีอะ ปล่อยโอ้24 นาทีตะกี้นะตะกี้24 นาที กลุ่มแรกนะครับทุกคน24 นาที รอดูกลุ่มต่อไปนะครับว่าจะมาตอนกี่นาที คือมาแล้วครับ คนต่อไป คนที่3มาแล้วมาแล้วลุงทัศน์
ปิดเลยปิดเลย
เซลฟี่กับคนที่3
แม่น้ำได้เลยครับ
สู้ครับ
ทางไหนครับนี่ ไปเลยพูดครับ
กำลังเข้ามาอีก2กลุ่มครับ
ปิดเลย
นี่ 4 กับ 5มาแล้วครับผม
แวะน้ำได้เลยครับ ขวาครับ
ทางขวาเลยครับทางขวาเลยครับ
ขวาครับขวาครับ
ไร้กาด เร็วเหมือนกันเด้อ
เร็วอ่ะ ที่โค้ดที่อย่าง
5
4 5
มาแล้วครับคนที่6 7มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อปิดเลย
เดือน
รถถีบอ่ะ
มีรถมาเหรอ มีรถมาเหรอ ปิดเลยปิดเลย ปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อน
วิ่งยาวเลยเด้อ โอ้ เลี้ยวขวาเลยครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแม่น้ำเลี้ยวขวาได้ครับ
เลี้ยวขวาเลยครับผม
แม่น้ำเลี้ยวขวาได้มา เลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเบรกก่อนเบรกก่อน ไปเลยไปเลยไปเลยปล่อยเลย
นี่10 คนแรกนะครับผ่านไปแล้ว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับณจุดนี้ก็เหลืออีกประมาณ 2-3 นาทีก็ถึง เป้าหมายของเขาแล้ว
ครับพ้นแล้วเด้อ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ <laughs> ลูกศิษย์ลูกไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวไปหลบพวกกะหมอก้อนกอกิมเทศบาล
หัดซะ <laughs> แข่งกับเขาเลยอะ
โอเคไหม
<laughs> ปิดเลยปิดเลย มาดูงานวิ่งแล้วก็ มีกำลังใจในการออกกำลังกายเลยครับ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อขวามือเลยครับปิดกันเด้อปิดกันเด้อ
ขวาด้วยครับขวา
ขวามือเลยครับ
เวียดนามได้ เริ่มพ้นเริ่มพ้นเดี๋ยว เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน
เชิญเลยครับ เอ๊ะ ว้ วันนี้เราจะพาน้องไข่มุกไปเที่ยวกันค่ะ ดีใจหรือเปล่า หลังจากที่ไม่ได้ไปเที่ยวตั้ง2 อาทิตย์ อาทิตย์นี้เราจะพา ไปเที่ยวแล้ว <laughs> ดีใจเปล่า ขึ้นกล้องนะเราอะ <laughs> ไปอยู่บนรถกันเถอะร้อน ตอนนี้นะครับ มาอยู่บนรถแล้วทุกคน วันนี้น้องไข่มุกจะไปเที่ยวกับเราด้วย เอ๊ะ ไหนไหนเอ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไข่มุกไปเที่ยวกับเราด้วยนะครับป่ะ ออกเดินทางกันเถอะทุกคน Let's go วันนี้ยายไม่ได้ไปด้วยนะครับ ก็เลยพาน้องไข่มุก ไปเที่ยวกับเราด้วย ดีเปล่าน้องไข่มุกจะได้เปิดหูเปิดตานะ นางชอบเที่ยวนะฮะ เวลาที่ออกจากบ้านนางก็จะมีความสุขนะครับทุกคน โอเคครับ ขอตัวขับรถก่อน แล้วยังไปดูกันว่าสถานที่แรกที่เราจะพาน้องไข่มุกไปนั้น คือสถานที่ อะไร วันนี้ก็ไม่ได้ออกกำลังกายเช่นเคยนะครับทุกคน หลังจากที่พูดว่าพาน้องไข่มุกไปเที่ยว และจะพูดว่าไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะครับ ก็ไม่มีเวลาถ่ายเลย ผมก็จะมาสรุปตอนท้ายเลยครับว่าวันนี้ไปที่ไหนมาบ้างนะครับ วันนี้ออกจากบ้านไปแวะทำธุระนิดหน่อยนะครับ ไปกินข้าวที่ก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกนะครับ แล้วก็เดินทางไปที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ ไปเดินเที่ยวในระหว่างวันมันก็แบบสนุกดีนะครับ วันนี้ มีความสุขมาก แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ หลังจากที่เราเดินห้างเสร็จกลับมาที่บ้านนะครับ มาทำงานที่ร้านชาบูนะครับ วันนี้ไม่มีใครเตรียมร้านให้เลยนะครับ ก็เลยต้องเปิดประมาณทุ่มนะครับ วันนี้ก็ ขออภัย สำหรับลูกค้าที่มาก่อนเวลาด้วยนะครับ คลิปวันนี้ก็น่า จะยาวอยู่แหละทุกคน โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ ง่วงนอนสุดๆ Have a good day people นะทุกคน ขอให้วัน พรุ่งนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สำหรับทุกคนนะครับ